วันนี้มาทำขนมมันหวานนึ่งกันค่ะ เนื้อแป้งเหนียวนุ่มหนุบหนับ ใส่มะพร้าวอ่อน เข้ากันมาก สูตรนี้แป้งนุ่มข้ามคืนเลยนะ พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นมันหวานนึ่งสุก 300 กรัมนะคะ หรือใครจะใช้เป็นมันแครอทหรือว่ามันม่วงก็ได้เช่นกันค่ะ นำมานึ่งแล้วก็บดให้ละเอียด เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไป 5 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้เช่นกันนะคะ ผสมให้น้ำตาลมะพร้าวละลายเลยค่ะ คุณยายชอบใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวมีกลิ่นที่หอม จากนั้นก็เติมเกลือป่นลงไปประมาณปลายช้อนค่ะ กะทิ 150 มิลลิลิตร เติมแป้งมันลงไป 13 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียว 6 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะ เราก็จะได้ความข้นหนืดประมาณนี้ค่ะ เวลานึ่งออกมาแล้วขนมจะเหนียวนุ่มหนุบหนับอร่อย เสร็จแล้วเราก็จะนำมาห่อใบตองกันเลย ตักไว้ตรงกลางใบตองนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปตามชอบได้เลย แล้วก็พับเข้าหากัน พับจากข้างบนหรือว่าข้างล่างเข้าหากันก็ได้เช่นกันค่ะ เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีใบตองก็ใช้เป็นถ้วยนึ่งที่เรามีได้เลยค่ะ จะใช้เป็นถ้วยตะไลก็ได้เช่นกันค่ะ ใบตองก็จะมีกลิ่นที่หอมด้วยนะคะ คุณยายจะตัดใบตองตากแดดก่อนที่จะมาห่อขนมนะคะ เวลาเราห่อขนมเขาก็จะได้ไม่แตกค่ะ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดเลย เราจะนำขนมมานึ่งด้วยไฟกลางประมาณ 20 นาที หรือจนกว่าขนมจะสุกนะคะ พอขนมสุกแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วเราก็มาแกะออกจากใบตองแบบนี้เลย เนื้อขนมก็จะเด้งๆ นุ่มๆ หนุบๆ นะคะ ไม่ติดใบตองด้วย รสชาติหอมหวานมันพอดีเลย ถ้าใครชอบเซฟเก็บไว้ทำตามกันนะคะ อร่อยมาก